แถมเงินแสนหนึ่ง Xpander ราคาที่ถูกที่สุดในประเทศไทย วันนี้อยู่ที่หน้าคุณแล้ว และจะเป็นเจ้าของของคุณ คุณจะได้เงินหนึ่งแสนบาทกลับบ้าน คุณจะได้ของทุกอย่างที่มีในนี้เลขไมล์สี่หมื่น ปุ่มสตาร์ทพวงมาลัย multifunction cruise control จอ แอล ซี ดี แอร์แบ็กคู่ นะฮะเสียงดังนิดนึงนะครับ เสียงดังนิดนึงนะฮะ ขออภัยนะกำลังก่อสร้างกันอยู่ คันนี้ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ปี สองพันยี่สิบ เอางี้ป่ะ แถมเงินกลับบ้านไป หนึ่งแสนบาท ออกรถเจ็ดบาท ผ่อนงวดละหมื่น เอาเงินสดกลับบ้านไปแสนหนึ่ง หรือ ขับฟรีไปเลยปีหนึ่ง เอาไปเลยปีหนึ่งไม่ต้องผ่อน เดือนนี้เดือนอะไรสิงหา สิงหา ไปผ่อนอีกทีสิงหาคมปีหน้าเลย ออกรถเจ็ดบาทไม่ต้องผ่อนแล้วไป เอาไปใช้เลย ปีหน้าค่อยผ่อน ในเน็ตเท่าไหร่ ป้ายแดงแปดแสนฝ่า ปีสองพันยี่สิบ ในเน็ตหกแสนกลางๆใช่ไหม เอาไป ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทพอ แล้วแถมเงินแสนหนึ่ง แถมเงินแสนหนึ่ง หรือขับฟรีปีหนึ่งมา